สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องเมนี่ชาแนล มื้อนี้สาวเมนี่ได้อีหยังมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินจ้าพี่น้องจ้าเอ่อข้าวปุ้นจ้าข้าวปุ้นน้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง ลวกผักนี่ค่ะ ผักขั้นจองพี่น้องจ้าที่สาวเมนี่ไปตลาดแล้วก็ใส่พริกผงจักน้อยไข่ต้มหนึ่งลูกนะคะ กินเป็นตาจ้อยหรือว่ากินเป็นตาอ้วนพี่น้องจ้า <laughs> มาเด้อค่ะมากินนำกัน พ้อหน้ากันก็มีแต่แนวกิน อันนี้สาวเมนี่ขอตักตรงไว้ตรงนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง มันคนยาก ผักขั้นจองกับอันข้าวปุ้น อันซุไอ้ต้มน้ำปลาร้าข้าวปุ้นนะต้มน้ำปลาร้านี่แซ่บเด้ค่ะพี่น้องค่ะมันเข้ากันเด้ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม แซ่บเวอร์วัง แซ่บเวอร์วัง อลังการ งานสร้าง ละจังว่าเปิดผ้ากัง จังว่าเปิดผ้ากัง เห็นสาวแม่นางยิ้มหวานหวาน บู๊ยพี่น้องจ้ามวนมวนจ้าพี่น้องจ้า ฮิว มาเด้อกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซาวบ่ แม่นบ่ เดี๋ยวหนูคนขออนุญาตคนให้มันเข้ากันก่อนเด้อจ้าพี่น้องมันสิเป็นอัน นะ โอ้ คักบ่พี่น้อง อู้ อืม แซ่บ ขออนุญาตสะบัดผมจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> อืม แซ่บพี่น้องจ้า อืม ขออนุญาตจ้ะ สะอึก อืม ผู้ใดนินทาบอกมาเด้อ แม่นพี่แก้วบอกนินทา พี่แก้วหรือสาวมนชื่อน้องมนนินทาบอกมาสะอึกเลย กินคำใหญ่โผดหลายอืมอืมอืมไข่แลนด์ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า ต้มน้ำปลาร้า เอาปลาร้าแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์เลยจ้ะ ไม่ต้องใส่หยังเลยอีหลี ไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มนะจ้าหมายถึงว่าไม่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย ต้มน้ำร้อนแล้วก็ ใส่ปลาร้าแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์เลย แล้วก็ อยากได้เค็มหรือว่าจังใดก็ใส่ใส่ลงไปหลายๆค่ะใส่อันจำนวนอัน ปริมาณพอเหมาะเฮาซิมเบิ่งเฮามักอะได้เลยจ้ะพี่น้องจ้านี่สาวเมนี่เทแต่ปลาร้าใส่อีหลี แล้วเฮาจังมาปรุงอันบักพริกอีหยังใส่จังซี้ เพราะว่าปลาร้าของเพิ่นมันมีความนัวความออกหวานนิดๆแล้ว ปกติเวลาเฮาต้มปลาร้าเฮาก็ต้องใส่น้ำตาลแม่นบ่จ้ะ อันนี้ น้ำปลาร้าเพิ่น มันก็รสชาติกลมกล่อมแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะกะเทใส่เลยจ้ะน้ำเดือดๆใส่อ่าตะไคร้หัวสิงไคร้เฮานี่ใบมะกรูด ทุบหอมทุบกระเทียมใส่สาวแม่นี่ใส่เฮ็ดนั่นเด้อจ้ะ ก็เอาปลาร้านี่แหละเลยปลาร้าอันแซ่บนัวครัวนางทิพย์ใส่ไปพี่น้อง บอกกะสิบ่คือจะได้ลองเองดอกเด้อจ้าพี่น้องจ้ากะสิว่าโม่อีกล่ะ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ สิบตาเห็นกะบ่เท่าซิมเบิ่งเองเด้อจ้าพี่น้องจ้า ซื้อซิมเบิงซิมเบิงคันว่ามักอะค่อยกินพี่น้องค่อยซื้อใหม่ คันว่าบ่บ่ถูกปากเจ้าของก็หาซื้อยี่ห้ออื่นแม่นบ่จ้ะ <laughs> อืม เมนูนี่ง่ายๆ เป็นเมนูที่ไผหลายๆคนมักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอาหารที่แบบง่ายๆ แต่ว่ารสชาติอร่อยถูกปากนะคะ บางคนเขาจะบีบมะนาวแล้วก็ปลาร้า เอ้ย บีบมะนาวแล้วก็ใส่พริกนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แต่สำหรับเมนี่แล้ว เออใส่น้ำปลาร้า ที่ต้มแล้วก็ปรุงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ใส่น้ำไอ้ปลาร้าควยนางทิพย์ เออ ใส่แล้วก็ออกมามีก็จะทำเป็นลวกผักอย่างนี้ค่ะ ใส่ โอ้โห พี่น้องจ้า เป่าไทย <laughs> ลิ้นแข็งเด้อพี่น้องโอ้คือมาตอแหลแท้ล่ะหึตอแหลเว้าไทยเด้อจ้ะพี่น้องก็ตั้งใจว่าสิเว้าซื่อๆนี่แหละจ้าเว้าแต่อีสานหลายก็ทำก็เลยอั่นลองทำท่าว่าสิเว้าไทยเบิ่งดูมันสิเป็นแนวใดลิ้นแข็งเด้อพี่น้องเอ้ยสาวเมนี่ก็มาอยู่ใต้โดนหลายพี่น้องอืมเว้าไทยหันทองแดงตกเลยแต่ว่าเว้าใต้ก็เว้าได้นิดๆอยากฟังบ่จ้าสิเว้าให้ฟังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทุกฐานนะคะ เอฟ ซี อ่าเห็นบ่ เอฟ ซี ทุกทุกฐานที่เข้ามาเป็นกำลังแรงกำลังแรงใจให้สาวเมนี่ชาแนลนะคะช่องที่มีแต่ความสุขความเจริญอาหารนะคะเป็นจังไดจ้าพี่น้องคือบ่วันนี้จะมาเสนอเมนูหนมจีนน้ำปลาร้าค่ะเบิ่งแห้งบ่จ้ะพี่น้องดูเหมือนแรงๆอ่ะถ้าพูดใต้เนาะแม่นบ่เขาเรียกนุยเออนุยนุยจะกินด้วยไข่ต้มหนึ่งลูกเออ <laughs> อย่าหัวเราะเด้อจ้ะผู้ใดหัวเราะนี่ <laughs> ม่วนๆจ้ะพี่น้องกินไปหัวไปนะจ๊ะสดน้ำปลาร้าได้แรงร้อยพี่น้องเออเขาสิเว้าจังซี่เด้อจ้ะพี่น้องเขาสิเว้าส่งจังซี่ล่ะเกล็ดด้วยลูกแตงเออลูกแตงหน่วยเล็กเออผู้ใดอยากให้เว้าใต้ก็เม่นมาเด้อแต่อยากหัวเว้าภาษาใดก็บ่คือบ้านเจ้าของดอกพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาสวัสดีเป็นภาษาใต้เด้อ แล้วคนใต้บางคนเขายังเว้าอีสานเป็นนะพี่น้อง คนอีสานก็เว้าเป็นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิปิดคลิปเป็นภาษาใต้อยู่พี่น้องถ้าผู้ใดเบิ่งจบมันเด้อ เวลาเขาเจ้าเว้านี่มันสิส่งแบบแรงๆคนใต้ ผู้ใดกดเข้ามาเบิ่งช่องเมนี่ชาแนลต้องมีแต่ความสุขจ้ะพี่น้อง ความทุกข์ไม่มีนะคะ ถ้าคนกำลังอมทุกข์ให้เปิดช่องเมนี่จ้ะ แล้วสิฮู้ว่าโลกมันสดใสเด้อพี่น้องเด้อ สดใสคือสาวเมนี่นี่แหละ อืม แซ่บพี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวเมนี่สิลองปิดคลิป อ่า ด้วยภาษาใต้ด้วยค่ะ ถ้าผู้ใดเบิ่งจนจบคลิป ก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ยินสาวเมนี่เว้าภาษาใต้ <laughs> เว้าถูกเว้าผิดก็อภัยเด้อจ้ะพี่น้อง เว้าบ่เป็นดอกจ้ะ จ้ะ เอ่อ เริ่มมาจังเด็ดละ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะกาข้อ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้สาวเมนี่ชาแนลนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความเจริญนะคะทำสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะสาวเมนี่ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม กดไม่ว่าจะกดติดตามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะสาวเมนี่จะ อ่าทำคลิปต่อๆไปให้ดีที่สุดนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เลกันได้ดูกันนะคะพี่น้องคะ สำหรับ วันนี้คลิปนี้นะคะ ก็เอาว่าเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่น้องค่ะ <laughs> เกือบมาหลอดจ้ะพี่น้องเอ้ยไปแล้วจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะ